ว้ายส่องคอมเมนต์เกรทวรินทรหลังแม่นีโพสต์ภาพคู่ลูกสาวแมทภีรนีย์เห็นแล้วร้องว้ายวันนี้เราจะพาทุกท่านไปส่องคอมเมนต์ของเกรทวรินทรหลังจากที่แม่นีได้โพสต์ภาพคู่ลูกสาวแมทภีรนีย์งานนี้ชาวเน็ตมีแซว หลังจากที่เป็นโสดเต็มตัวแมทภีรนีย์ก็ได้โพสต์สาดแคปชั่นมีนัยยะหวานทีๆชาวเน็ตก็แซวว่าได้กลิ่นความรักจับตาเปิดตัวมีรักใหม่เธอได้โพสต์ข้อความ ขอหอมได้ไหมในฐานะแฟนก็ได้เบื่อหมอนอยากนอนบ้านเธอ ในเวลาต่อมาก็ถูกจับตามองความรักอีกครั้งเมื่อแมทภีรนีย์รุกหนักโผล่ตอบคอมเมนต์เกรทวรินทรชาวเน็ตลุ้นเปิดตัวรักใหม่เธอได้โพสต์ข้อความว่าอย่าให้หนูต้องเปรี้ยวเพราะขี่จักรยานมือเดียวหนูก็ทำมาแล้ว หลังจากนั้นเกรทก็เข้ามาตอบว่าดื้อแน่ๆน้องคนนี้ก่อนที่แมทภีรนีย์ก็เข้ามาคอมเมนต์แบบรุกหนักว่าถ้าอยู่กับพี่ เกตสัญญาจะไม่ดื้อ ล่าสุดเห็นแล้วก็ร้องกรี๊ดวันนี้เราจะพาทุกท่านไปส่องคอมเมนต์เกรทวรินทรหลังจากที่แม่นีได้โพสต์ภาพคู่ลูกสาวแมทภีรนีย์งานนี้ชาวเน็ตแซวโดยเกรทนั้นได้เข้ามาคอมเมนต์หลังเห็นภาพคู่ดื้อป่ะแม่ หลังจากนั้นแม่นีก็เข้ามาตอบกลับว่าสุดจัดการให้หน่อยครับวรินทร์งานนี้ชาวเน็ตก็แซวกันใหญ่ว่าคิดถึงคู่จิ้นแมทเกรทและคู่นี้ก็ถูกจับตามองว่าจะเป็นรักครั้งใหม่หรือไม่